สบายดีป้าลุงผมพบสนองมาที่เก่าป้าลุงไง ป้าต้องหากนมาฮอดป้าลุงไงหากนมาฮอดบ้านน้องบัวลาวก็ได้ออกมาหน้าหาหอย ออกมาเอาหอยป้าลุงไง ออกมางมว่าพี่ไม่ได้ออกมาเอาดอกออกมางมป้าลุงไง มางมหอยอยู่บ้านน้องบัวลาว บ่มีส่งเสื้อเก่าปานนี้ป้าลุงไง
สบายดีป่าลุง
สิลงแบบนี้เลยว่าซั่น หนาวขนาดป้าลุงไง ขี่รถสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างฮอดลุงไง จนเมื่อยขี่เลย อืมน้องให้งมวันนี้ จะมีหอยอยู่บ่
แปะ
เอาเปียกเพิ่น แม็กยังใส่ได้
สบายดีป่าลุง
น้องมิวน้องเหล่น้องเยี่ยมน้องมอดงมหอยไปเลย
แต่ห้อยเน่าป่าลุงเลย
เอามีตัวหอยเน่าว่ะสั้น
โอ้ย
พูดเป็นน้องกระเทิงหัว ลูกลงมึงคือจะไปได้หอยดอกไปลงไง แม่นงมหอย
น้องเยี่ยมได้แจ็คหน่วยแล้ว
คุณนะ น้องเหยียบมาลงไงเปียกไปเลยแหละ น้องลุ่มพุ่นเนาะเออนั่นอย่างไซนี่
หาโหลลงเลย
งมน้องอีกลุ่มเลย มันจะกินดอกของเหยียบอ่ะ
ว้าว เนี่ย ลองเยอะ
นี่ไปรู้ครับว่าน้องหอยลายไปรู้ไงน้อง
โอ้ยกูไม่อยากโซน อันนี้ได้บาท
มือโซ่คมโหด
เห็นจะได้บาท
หัวแลดแล้วแล้ว แลดแล้วแล้วสิใหญ่ฮึบเลย ตามเลย
เลิกว่านะเนาะ
น้องไปเลยไงที่มีหอยอยู่บนนั้นเนี่ย
เลิกที่ว่านะเนาะ โอ้ยดูสิ
ป้าตกลงเลย มีบ่ไว้ใช่ไหมลงรถเว้ย ไว้ให้มันนั่งถ่ายพี่ดอกไปลูกไง ฟอนน้องมอสแต่ส่งข้าวยาวมาก เลยบ่ได้ลงเพิ่น เฮ้ยมาถ่ายพี่ น้องใหญ่เลยไปลงไง น้องกวางวะฟู ขันเพิ่งงมหอบหอยหอบหอบน้องนี่ขาดเอาเลยไปลงไง ขานเก็บ จักลายจักหน่อยบ่ฮู้ไปลงไง อืมเขาปล่อยควาย โอ้เพิ่นยังเป็นงมอยู่ น่ะมันขุ่นไม่พอไปลงไง ให้เพิ่นมางมอยู่พี่เพิ่นก็บ่มา ไกลขนาดไปลงไง ขี่ตั้งแต่ สมมติว่าคันอยู่บ้านน้องมอสก็ขี่ตั้งแต่อยู่เฮือนน้องมอส ไกลเฮือนน้องดำไปอีกคือเทิงไปอีก ไกลเฮือนหอไกลเฮือนน้องดำ ไกลขนาดไปลงไง บ่สิขี่มาฮอด เพิ่นกำลังสิมา ถ้าก็มาฮอดจิบ ออกออกรถตั้งแต่สี่โมงลุงเอ้ยออกรถตั้งแต่สี่โมงจน สิบสองโมงยังฮอด เข้าบ่ายโมง มานอนอยู่พี่บ่ลุงเอ้ยมื้ออื่นก็เมื่อ ใครแม่นน้องมอสฮู้จักฉันน้องมอสบ่มาครับลุงเอ้ยเพราะมันไกลปานนั้นนะ น้องมอสก็อยากลงมาเบิ่ง ว่าเป็นจังไดบ้านน้องบัวลาว มาแล้วก็บ่ม่วนซับลุงเอ้ยเพราะว่า จักได้แล้วนะลุงเอ้ยมันบ่มันบ่คืออยู่บ้านเจ้าของ มันอยู่เฮืองไปเฮืองไปก็สิ้น แต่น้องมอสก็บ่มักลุงเอ้ย ฮะ เพิ่นจะไปหาทางพุ่น ล่มขนาดลุงเอ้ย โคตรว่าล่ม หอยอยู่บ้านน้องลาวเจ้าหอยอยู่บ้านน้องบัวลาวเจ้าว่าใหญ่จักหน่อยบ่ลุงเอ้ย กินจนเมื่อยขี้ จนขาดแล้วนะบ่ลุงเอ้ย สี่ห้าชั่วโมงยังฮอด ใช่หอยนะ หน่วยใหญ่อยู่บ่หอยนะ โอ้ย หอยยังน่ะนะ ปลาเปียกเลยสิเพิ่น หอยเชอรี่บ่ไม่ใช่หอยไปเบิ่งนี่ฮะ บ่หนาวบ่ พุ่นน่ะน้องเยี่ยม หอยหอยหน่วยใหญ่บ่หอยเชอรี่บ่ หนาว อ้าวเพิ่นสิล้มเพิ่นสิล้ม เบิ่งตกลงบ่ได้มาหาหอยกูมาลิ้นน้ำ
เลยเยี่ยม น่ามาเลย น่าจะน่าจะแบล็ค
<laughs> จักหน่วยแล้ว น้องเยี่ยมจันได้จักหน่วยเลย
เอา
หาหน่วย
เอาเอื้อยเยี่ยม
น้องมิวได้สะได้จักหน่วยเลย
ได้สามหน่วย
สามหน่วยน้องเยี่ยมได้หา สามสามกับ หาไปลงไอ้พอดีเป็นเจ็ด พอดีเป็นหกเนาะแม่นบ่หกเจ็ดเนาะ
หกเจ็ดหกเจ็ดโอ้ย
โอ้มึงไปตัดสิบ่ได้เนาะบ่บ่ได้ห้อยไปลงไอ้ ฮะ
บริกินดอก
ไปเมื่อปะ
ปลาโต มางมบุมี
ไปเมื่อ ตกลงบ่มีหอย
ไป
สิเมื่อพุ่นน่ะงม
เลยใส่มันสลิดเลย มีตื่น
ไข่หอยสลี
ใส่หอยหอยมันเป็นแนวไหน
เอา
เบิ่งในทุกนะ ปิ้งกินซะบ
น้องเละว่ะให้เบิ่งอันนี้ถุง
่
นี่ใส่หอยน่ะปะลุงเอ้ย ย่างรอหอบจนสิหอบน้องยังบ่ได้น้องยังบ่ได้หอย เป็นจังได๋น้องเยี่ยม ม่วนบ่มื้อนี้
แข่งกันนะ มาเที่ยวฟรี
มาเที่ยวฟรีน้องเยี่ยม
โอ้ย
โอ้น้องมิวทายพวก ตกลงบ่ได้หอย น้องเอ๋ไปลิ้นไข่หอยบ่ลงเอ้ย เอากุมหอยไปลิ้นไข่หอยนะเนาะ
โอ้ย ดีใจไหมดิ แม่สิได้กินนี่บ่นี่
บ่ได้กินหอยบ่มี
กัน
ไปเมื่อปะหอยบ่ได้ หอยบ่มีเลยน้องมอสชวนหาชวนเมื่อแน่น้องมอส
เมื่อแนวไหนเมื่อกับเมียให้แต่ว่าบ่ได้ห้อยพกกิน
อ้าว หน่วยหนึ่งสองหน่วยก็แกง คนมีหอยหน่อยหาจังได หอยบ่มี งุมหาจิเมื่อยยังบ่มีเปียกฟรีซื่อ คนนั้นน้องเยี่ยมคือคอนเด้อบัดนี้ คอยก็ห้อยหน่อยนึงน้องเยี่ยมก็ ขึ้นมาลงนี่พี่ เจ้าว่าอยู่บ้านน้องมอสน่ะแดดไปจัก อืมตอบเลยเพิ่นนะก็มา ของเจ้าเพิ่นได้ห้อยจักหน่วย ถ้าเบิ่งนำกันไปลงเลย ลมแห้งขนาดลมหนาวพอ ส่วนงมแต่ฝนมาก น้องมดมาถามมันพี่ ลงงม ตื่นมาแต่เช้าเลย ยืนที่เพิ่นหยอกกันยากยากกี่ส่วนงมหอย น้องมิวน้องเยี่ยน้องแหล่ เอา ตกลงจะเพิ่นได้อยู่บ่ เอา ตื่นป้าก็มีปะลุงนี่ เมื่อยขาจะเพิ่นนะ ไปไปไป
โอ้ยเหนื่อย
ไปเมื่อยไป
จะถ่ายคลิปนี้จบ
เดี๋ยวเมื่อยเปียกขึ้นเบิด
ก็ลูกน้อยจนเปียก ไว้
ทุกคนยังสิงมต่ออยู่บ่เนี่ย ผู้อยู่เทิงถ่าเมื่อยถ่าแล้วไปเบิ่งหอยของทุกคนกับเรื่องนี้ ทุกคนได้ลายอยู่บ่ หนาวเลยคือมืดๆมื้อนี้ เป็นนะ แนวหอยบาดเดียวเพิ่นว่า คือตัวใหญ่แท้น่ะ หอย อ๋อตัวหอยไปเลย ทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยไปลง
บาทเดียว
หอยจูหอยจูหน่วยใหญ่ขนาดไปลงเลยแล้วก็หอย หอยหอยยังก่อนนี่นะ ว่าตั้งแหละหอยหน่วยใหญ่นี่หอยยัง
มาซิลี
หอยโซลี่ปะลุงเลย โอ้ทั้งผลก็ได้อยู่ลง หกหน่วยบาทเดียวบ่ ไข่มันลงในคอนนะ ตอนนี้น้องมอสขอลาไปคลิปไปปะลุงฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุงตะวันกินหนาปะลุงสบายดี